ไม่เข้าใจอ่ะ เอาไอ้เชี่ยแล้วไฟเอ้าแล้วชมพูเยอะกว่าจังหวะนี้ยังไงครับเนี่ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหแล้วชมพูได้ดูได้แค่ดูเพื่อนนะได้แค่ดูเพื่อนโดนลุมยำมาอุ้ยนี่ไงไม้เดียวเนี่ยไม้ถือมือเดียวทั้งนั้นไม้ขั้นสองด้วยบอกแล้วไงอะชมพูต้องมีแค่แก๊งเดียวเสื้อนี้ต้องมีแค่แก๊งเดียวเรียบร้อยเลยฮะเอาแล้วดิ เอาแล้วดิ ปล่อยทิ้งไว้ด้วยฮะเอาแล้วแก๊งชมพูมาแล้วครับเป็นเทเลทับบี้แล้วตอนนี้
เดี๋ยวรถตัวเอง
หน้าคุกอุ้มได้ไหมอุ้มได้ครับเดี๋ยวนี้เขาปรับให้วงมันแคบมากๆนะฮะ วงมันแค่บริเวณคุกแล้วฮะตรงรอบๆคุกนี่อุ้มได้หมดแล้วมั้งกันพวกแบบคนมาใช้
ปล้นเลยปล้นเลยใครปล้นให้ปล้นเลย
นู่นใครฆ่าใครฆ่าปล้น
ดูให้เพื่อนด้วยนะ
โอ้ใครมีกล่องซ่อมบ้างใครมีกล่องซ่อมบ้าง
เฮ้ยมาอีกนะมาอีกนะเอาเปล่าเอาเปล่า
ไป
จากไฟเงินพอตายปุ๊บเป็นศพ
ปองล็อกรถไว้ด้วย
เพื่อเพื่อนเพื่อให้เพื่อนได้มาชุบทันก่อนที่จะเด้งไป
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
อ๋อ
ไม่ต้องพูด
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก่อนจะเด้งก็คือให้นอนเด้งนอนเป็นผักก่อนตรงนั้น
เราไปหน้าคุกไปรวมหน้าคุกไปรวมหน้าคุก
เพื่อนโดน
ลงขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้พี่ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อน
ลงหน่อย
ไม่เต็ม
ลงหน่อยลงหน่อย
ขึ้นมา
เฮ้ยชมพูมาแล้วดิชมพูก็มาแล้วดิ เอาแล้วดิชมพูก็บั๊มแล้วดิ
รถมันไป
เรียบร้อยแล้ว20 วิ
เออให้นอนเป็นผักก่อนเข้าใจแล้วพี่น้องเข้าใจแล้ว
หลังดี
เอาดิไอ้เหี้ยแล้วไข่อยู่เนี่ยครับโอ้โหปีศาจครับผม มายืนดูไฟอะ
นี้ไงเห็นไหมคนอุ้มมันเสียเปรียบจริงๆแทนที่จะทำเกมได้ตอนนี้กลายเป็นเสียเปรียบเพราะเวลา
ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
ไปเล่นต่อดิมึงรออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยคนที่ได้เปรียบอยู่ตอนนี้มันเสียเปรียบเพราะว่ามันในนี่มันติดคุกกันหมดอะไรเงี้ยพี่
ก็ธรรมดามันเป็นแบบนี้ต้องนานแล้ว
ก็มันมันพี่มองว่ามันเอาก็มึงถ้ามึงไม่อยากเสียเปรียบมึงก็อย่าโดนจับดิ
มันทำไม่ได้หรอกอย่าโดนจับไปตี จริงๆอ่ะแต่ว่ามันเพิ่มแบบนี้มาดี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  เพิ่มแบบนี้มาดี นี่เขาตี
ดึงโซ่มาดีดึงโซ่ไปเลย
อุ้มได้อุ้มได้ตรงนี้อุ้มได้
สวย
มันถ้าอุ้มได้มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะไอ้เหี้ย หุ้ย ถึงไป ชมพูหายหมดแล้วดิเอาชมพูไปไหนหมดจากตอนแรกเก่งๆกายกูข่วยเอ้ยอาวุธหมดของหมดเอา
แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยกูเพิ่งคิดได้เมื่อกี้นี้เลยเดี๋ยวระบบอุ้มเนี่ยถ้าใครอุ้มได้หนึ่งเคสเนี่ยเดี๋ยวให้มันแบบว่ามีระบบแบบ ได้เหรียญดีกว่าแล้วเอาเหรียญเอาไปแลกเกาะ
กันให้ก่อนกันให้ก่อน
ต้องดูก่อนเดี๋ยวหาวิธีทำก่อนว่าจะเป็นแบบไหน
เพราะช่วงแรกทรัพยากรมันโอ้โหยากนะเหนื่อยนะ
ใช่ใช่ใช่
ควรให้เขาอะ
ใช่ใช่ใช่
เขาบอกว่าเสนอครับอยากให้คนอุ้มมีกล่องที่ใช้สำหรับปิดโชว์จุดตำรวจสัก1 2 ถึง 3 นาที แบบเอาไปครับ ปิดไม่ให้ตำรวจเห็นควยเหอะไอ้เหี้ย แค่โชว์แม่งก็จะไม่ทันอยู่แล้วแล้วหมัดสวนกันเอาดิเอาดิไอ้เหี้ยแก๊งก็ไม่ต้องมีหรอกอาวุธอะไอ้สัตว์ทำไมอะมึงกับกูอะไอ้เหี้ยศึกวันทรงชัยเวทีมวยโลกมวยรอบปูนเสือเอาอีกแล้วอ๋อบอกกูไม่ต่อยแล้วไอ้เหี้ยต่อยมึงไม่เกิดเหี้ยเลยเอาแล้วชมพูพลิกกลับมาเนี่ยพลิกกันเนี่ยยังไงยังไง อันนี้ต่อยตัดต่อยตัด เอ้ยเอ้ยต่อยตัดเอ้าแล้วอันนี้ไม่เพื่อนไปเองอะ เอ้ยเอาแล้วดิแต่ไม่มีการบัฟกันเลยนะดังจะสังเกต ที่สังเกตไม่มีการด่าเลยเนี่ย <laughs> ไม่มีพูดอะไรกันเลยเว้ยเอ้ย
ไม่มีกฎนะไม่มีกฎเรื่องการด่านะ
ไม่มีกฎเรื่องการด่าเลยนะ
แต่ว่ามันจะมีคำที่บัฟไม่ได้ด้วยมั้งอย่างเช่นอีดอกอะไรประมาณเนี้ยเขาจะตั้งกฎออกมานะไม่รู้ว่ามียัง เขาจะเลือกเป็นเขาจะบอกเป็นคำเลยนะเต๋
หรอ
ว่าคำไหนบัฟไม่ได้ใช่เขาจะเจาะจงเป็นคำเลยสมมติอีดอกทองอีดอกแม่มึงอ่ะพ่อมึงอ่ะเขาจะจำกัดคำแบบพวกนี้มาให้เลย
เรียกคนเดียวพอเมอระวังเดี๋ยวเพื่อนนะ
ยิ่งมีคำแปลกๆเดี๋ยวเขาก็เอาเข้ามาอีกแบบว่าอะไรที่มันรุนแรงอ่ะ
เอา
มันชุบข้างหลัง
เอ้ยเอาอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ทีฮาคิ
โอ้ยโอ้ยอย่างเท่อ่ะอุ้ยขึ้นบนฟ้าเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย เอ้ยอย่างเท่อ่ะ
ไม่แต่ก็ไม่มีรถสักคันนะเปิดทำตัวอะไร
นั่นดิ นั่นดิ
ผิดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ผิดอ่ะ
นี่ใครอ่ะ
เฮ้ยแล้วผู้หญิงไม่ตายสักทีอ่ะเฮ้ยนี่โดนลุมแทงหน้าหลังหน้าหลัง
ตาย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 
อุ้ยแพ้เนี่ยเจโร่เนี่ย แล้วมาจะมาเสริมเรื่อยๆครับตอนนี้ฝั่งเอนเจโร่ก็พยายามออกครับฝั่งนู้นก็พยายามออก
ตาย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 
อุ้ยแล้วไม่มีบัฟกันเลยเว้ยเล่นกันสุภาพมากเลยไอ้สัตว์นี่เมืองสุภาพปะเนี่ย
สวยฮะ
โอ้ย
โอ้ยโทษทีน้องชาย
แต่ก็อุ้มไม่ได้เหมือนเดิม
เอ้ยแล้วนี่ครับฝั่งนี้เอ้าเอาดิฝั่งนี้ก็ยังมีนะเอาดิเอาแล้วดิให้สัตว์มาแล้วดิ
อุ้มไม่ได้ตรงนี้อุ้มไม่ได้
เอาอุ้มไม่ได้เหรอ
อุ้มไม่ได้
แต่กี้เขายังอุ้มกันมาอยู่เลยนะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่ามันเขตสุดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะให้มันกลางวงไว้ดีกว่าวะ
เนาะ
ให้มันมีวงมันจะได้รู้ใช่ใช่
เขามานะเขามานะคะ
เนี่ยที่กูมานั่งดูเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวต้องหาไปแก้แล้วเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวไม่อยากพลาดที่ให้โคมาเปิดนะ จะได้ดูว่าควรจะแก้อะไรเพิ่มให้เขาสนุก
อุ้ย
เด้งคุกอันนี้เดี๋ยวแก้หลังรี
หลังรีมีผลนะครับเดี๋ยวจะนอนเป็นผักก่อนให้
เพราะว่ามัน
ได้นะครับ
เพราะว่ามันรีสคริปต์ไม่ได้ถ้ารีได้คือรีเลยไม่ได้
เฮ้ย โอ้ยอุ้มได้พี่อุ้มไปวางนะเห็นไหมนะ
อ๋อ งั้นดีงั้นไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องแก้แล้วมั้ง
เดี๋ยวต้องดูก่อนชัวร์เปล่า เฮ้ยชมพูมันเยอะนะเนี่ยเอ้ยมันเยอะอยู่นะเนี่ย พูดโคตรเพอมีแค่คำไอสัตว์คำเดียวที่กูได้ยินอะแค่นั้นที่เหลือไม่มีละ ตายเรียกตาย ตีอนิเมะคมๆไปดิเอาดิ โอ้ยเชี่ยชมพูมาเสริมอีกแล้วอ่ะไอชมพูเข้มมันสู้นานว่ะมันยื้อนานมากเลยเนี่ยของมันมีให้เล่นเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะเฮ้ยอนิเมะสวนอีกหนึ่งเอาดิ ชมพูจะหมดแล้วจังหวะนี้ยังไงดีเหลือคนเดียวแล้วเหลือสองคนแล้ว ถ้าไม่ชุบเพื่อนก็จะเป็นการยากแล้วสงสัยที่ชุบมันจะไม่มีนะที่ชุบมันไม่มีนะตอนเนี้ยที่ชุบมันไม่มี เอาชุบเพื่อนได้แล้วฮะแต่อ๋อมันอุ้มเพื่อนไม่ได้มันอุ้มไม่ได้เลยครับตอนนี้ มันอุ้มไม่ได้แล้วไม่งั้นเขาอุ้มไม่นานแล้วเนี่ย
บูอยู่เนี่ย บูติดไฟตอม
ตื่นมา
ไฟก็เล่นๆป่ะตรงคุก
ตื่นมาแล้วฮะ
โอ้ยเชี่ยของหมดแล้วเนี่ยถ้าแบบเนี้ย
เอาสนที่ไหนอะเขาไม่สนหรอกเขาสนที่ไหน เอาอนิเมะกันเองอีก
ตัวกูลอย
แม่วุฒิเขายังไม่ขึ้นบูเลยมั้งเนี่ยกูยังไม่เห็น
แล้วฮะตัวทะลุมาแล้วฮะเอ็มปัปเป้ฮะทะลุช่องมาแล้วแล้วมีคนตามมาอีกหนึ่งมันอุ้มไม่ได้เห็นปะไม่งั้นเขาอุ้มไปแล้วเว้ยเขาอุ้มไปชุบข้างบนแล้ว
เฮ้ยตายปะเนี่ยเฮ้ยตายปะเนี่ย
ไม่มันอนิเมะไม่ได้ปากฉลาม
ใช่หรอ
ถือปากฉลามยังไง เอาแล้วตื่นแล้วฮะจังหวะนี้ตื่นรัวๆกันแล้วตื่นรัวๆกันแล้ว ยังไงดี
ก็สำหรับกฎประเทศนะครับ
ครับ
ก็ห้ามด่าอีดอกเช่นอีดอกตีห้ามด่าแม่มรึงอติพ่อมรึงอติแบบนี้แต่สามารถด่า AI นรกสวรรค์สันขวานตีหื่นกามเลวระยำได้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับพ่อมึงไงเหี้ย คือมึงด่ากูได้แหละ เอาแล้วตื่นกันหมดแล้วเอาชมพูมียืนเหม่อหนึ่งนะ
อย่าลุมเยอะอย่าลุมเยอะอย่าลุมเยอะ
เอาจะหมดไม่หมดจะหมดไม่หมดเอาแต่ปาดรัวๆแล้วเล่นดูเหมือนว่าเอนเจโร่จะเสียทรัพยากรอย่างศูนย์เปล่านะฮะและสีชมพูก็เสียด้วยเช่นเดียวกันต่างฝ่ายต่างเสียนะฮะตรงนี้เอาแล้วดูดิส่งคนไปคุกรัวๆเลยฮะฝั่งอะไรอารยาเหรอ แก๊งชื่ออะไรอ่ะ ดูชื่อแก๊งนี้อารยา แก๊งอารยาโอ้ยอนิเมะ
ขยันน่ะ
แล้วมันไม่ขึ้นวะ
ขยันน่ะ ไอ้ปะ
ไปแล้วฮะ
ขยันชุบกูได้กูจัดให้กูขยันแทงให้
ขยันแทงให้นี่ ขยันชุบก็ขยันแทงให้นี่มาดิเฮ้ยไอหัวนี่มันเก่งว่ะไอ้เหี้ยมันไม่ตายเลยเนี่ย เฮ้ยอุ้ยมันมีดนะเฮ้ยมันโดนลุมแทงหน้าหลังหน้าหลังเลยด้วย เอาละจังหวะนี้ก็ชุบกันอยู่นะต้องให้เพื่อนลุกขึ้นมาจังหวะนี้อารยาก็ลุกขึ้นมาเต็มแล้วแองเจโลทำยังไงแองเจโลยังไงดีมีแค่3จะสยองไหมโอ้ยแต่โดนไป1เหลือแค่2สยองไหมโอ้ยฝั่งนี้ตัดภาพมาก็ยังอยู่วะมาไล่ชุบตรงนี้นะฮะตรงนี้ ยังไงดี
นี่ป่ะอาวุธบูป่ะเต๋
ไม่ นี่บูครับ โอ้โหแล้วเป็นผู้หญิงได้บูด้วยนะฮะแม่แทนนี่ดวงนะแล้วแต่ดวงจริงนะของพวกนี้ ไม่ใช่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะ
ดวงก็เหี้ยแล้วจริงอ่ะไอ้สัส
ดวงครับดวงครับผมเชื่อเรื่องดวงนะ ใครทำบุญมาเยอะกันนั่นแหละฮะ
ดูอาจารย์
นิดเดียว
พี่ตีครับ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงที่เฝ้าห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอ้ละเหกล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างเหินเหไปจนไกล
ว่าไอ้เหี้ยนี่ไม่ลงอีกไอ้สัส
มันซ่อมรถอยู่มั้ง
ลงรถไม่เป็นไง
ซ่อมรถอยู่มั้ง
ไปต้อม
รู้จักปะเนี่ยรถพังต้องลงรถอ่ะ
ไม่ต้องล็อกนะเอ้ยไม่ต้องปลดนะเว้ย
เอาเฮ้ยต้องลงรถเลย
อ๋อมันปลดรถ
มันล็อกรถมันล็อกรถอ๋อออกไม่ได้หมุนพวงมาลัยอย่างเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย เอามันเมืองตอนแรกอะครับคนเมืองเพิ่งเปิด เอาง่ายๆคือประชาชนหรือแก๊งไหนจะมาเล่นใหม่อะมึงไม่ต้องห่วงอะมึงดูดิ เนี่ย3 เดือนมันยังมีไม้ไอ้นี่กันอยู่เลยยังมีปากฉลามมันถืออาวุธไม้หนึ่งกันอยู่เลยอะ
ไม่แต่ต้องบอกงี้ว่าคนใหม่อะตอนเนี้ยคืออาวุธ ตามได้ทันไวนะเพราะว่าอย่างว่าตอนเนี้ยคือเกเมืองอ่ะเขาปรับปรุงแล้วอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นบูอ่ะคนที่ยังอยู่
อยากให้ปิดจุดโชว์ตำรวจทุกๆ5 ถึง 6 วินาทีหรือไม่ก็มีไอเทมอะไรสักอย่างที่เราต้องหาของไปครับเพื่อปิดจุดสัก30 วินาทีถึง1 นาทีเพื่อให้คนอุ้มไม่งอมเกินไปครับ
เอาใหม่ดิพี่พูดใหม่ดิ
ไม่บูปินตอนเนี้ยบูปินอ่ะมันมีการันตีมาให้แล้ว
การันตี
แต่คนเก่าๆอ่ะตอนแรกอ่ะมันยังไม่มีการันตี
ลำบากอุ้ย
ตอนเนี้ยคนมาใหม่อ่ะยังไงแก๊งมาใหม่อ่ะยังไงก็ตามทันจะบอกให้ เพราะสุดท้ายแล้วปลายทางก็ยังเท่ากันเหมือนเดิม
ถูกครับ
อย่างเช่น JK ตอนนี้มีอาวุธและครบ20แต่สุดท้ายอ่ะ อย่างแก๊งผมเนี่ยผมก็ไม่ตีกับแก๊งที่แม่งมีอาวุธกัน5คนหรือ4คนอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
ผมมั่นใจ
เขาเรียกว่ามีบรรทัดฐานนะครับแก๊งมีมาตรฐานมันไม่ใช่แบบว่า ไปตีไปเลื้อนมั่วอะไรเงี้ย
เพราะว่าผมคิดว่าอยากสนุกต่อให้เราจะมีเรื่องเหี้ยอะไรกันก็แล้วแต่ก็อยากสนุกไว้ก่อน
ใช่เอาสนุกไว้ก่อนนะไม่เน้นกดขี่ประชาชนนะไม่เน้นกดขี่คนอื่น
มีไล่ปิดตัวชุบหน่อยมันก็คงเท่ากันหมดอยู่ดีอ่ะมันยัง
แต่ยกเว้นถ้าแม่งมาเลื้อนเลยนะแบบไม่สนอะไรเงี้ยนั่นก็อีกเรื่อง
เรือไม่ได้
มันไฟนานมากเลยเนี่ย
เพราะว่าเรือโดนคว่ำบาตรที่นี่มันมีคว่ำบาตรด้วยไง เรือไม่ได้อย่างแก๊งที่แบบสมมุติถ้ายกตัวอย่างเงี้ยตีเขาแล้วเขายอมแล้วแล้วก็ยังตีเขาอยู่ยอมเขายอมแล้วก็ยังตีอยู่อย่างเงี้ยอันไอ้ทรงเนี้ยโดนคว่ำบาตร
ไม่มันนานมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าไฟไม่ได้เป็นเพราะรูป gameplay เว้ยมันเล่นกันเองไอ้สัตว์ มันปิดกันไม่ได้เองไอ้อารยามันก็ชุบได้เนี่ย
ไม่มึงก็ดูอาวุธสองคนที่ถือไม้เบสวิ่ง
มันจะปิดยังไงล่ะเนี่ย มันนานจนเปื่อยแล้วกูเป็นคนเลือกให้มันเปื่อยไหลสัตว์เขาไฟกันเอง น้องกูก็นั่งดูอยู่เนี่ย เอาอีหนูเอา
ไม่ที่มันนานเนี่ยเพราะว่ามันอาวุธมันไม่ใช่บูไง
มันอนิเมะมันไม่ได้เนี่ยมีบูแค่คนเดียวเนี่ยที่จับภาพอยู่เป็นบูเนี่ยแล้วก็ปิดตัวชุบไม่ได้ด้วยเนี่ย ถ้าเติมขึ้นอาวุธได้ไหมครับแล้ว500โลทำไงได้มาครับก็เติมไงครับสนับสนุนครับ500โลไง
แม่ตอนนี้เดี๋ยวเขาว่ากำลังจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างของงานอยู่หมายถึงอาจจะเพิ่มเป็น2เท่า แล้วก็บัตรคูณ2มีบัตรคูณ2ก็เป็น4เท่าอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โห
เขากำลังคุยเรื่องไอ้นี่อยู่เรื่องปรับแผนเมืองอยู่
ยอดเท่าไหร่ครับอันนี้ไม่มั่นใจครับยอดเท่าไหร่ แล้วแต่ดวงครับอย่างตีเติมไปเนี่ยตีก็ได้รถ2คันนะแค่5,000อ่ะ
เราได้อาวุธเลยใช่ป่ะ
ได้อาวุธอ่ะ
5,000ก็ได้อาวุธแล้วแต่ดวงคนอ่ะ
แล้วแต่ดวงครับอาวุธอ่ะ โอ้โหเฮ้ยเอาแล้วดิ ด่าแล้วดิเอ้ย
ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยแรกๆใช่ไหมไอออน 60,000 ไอออน 80,000 บาทได้อาวุธ1ชิ้น ไอตี 5,000 ได้อาวุธ1ชิ้น ก็ดูความแตกต่างเลย
มันก็ดูประมาณนั้นอะ
โอ้ยยังเสี่ยวเลยเฮีย ไม่หอไม่หอไม่หอ
ผมไม่ตายนะเต๋
เพลงปล่อยวันไหนครับเพชร
รอ MV เสร็จ
รอ MV ครับ MV ทำยากอยู่นะไม่ใช่ง่ายๆ
สี่เหลือสี่มีสี่ตัว
ยาวส่งเข้าไป
อะไรวะไม่จบอีกแล้วว่ะตะกี้ด่ากันอยู่แล้วนะเว้ยไอ้คนมันดูในมุมอีกดูดิ
เก่งแค่นี้เหรอครับเนี่ย
อะไรวะเนี่ยมันตื่นกันมาใหม่อีกแล้ว มันหมดไปแล้วไม่ใช่หรอวะ
ไม่เขาไม่กักศพมันกักไม่ได้ป่ะมันอุ้มได้แต่ตรงนั้นตรงเดียว
ได้เนี่ย
อุ้มได้เห็นไหมเขาไม่กักศพไหมเนี่ยดูดิเห็นป่ะเขาไม่วิ่งเอาศพไปกักเลยเนี่ยมันยังบอกเขาจะปล่อยนอนเฉยเลยนะดูดิ เนี่ยเดี๋ยวมันจะเอามาชุบอีกแล้วเนี่ย เนี่ยน่าจะชุบได้เห็นไหมเนี่ย
และชุบโง่ๆด้วยนะชุบแบบไม่สนอะ
เตะเตะเตะ
ตายตาย
ก้าวกดไม่ได้
เนี่ยตายแล้วจบแล้วเนี่ย ดูดิว่าอุ้มได้ปะ อุ้มได้นะเอาจริงๆอ่ะ
อุ้มได้ครับ แต่อยู่จะอุ้มมันน่าจะไม่อุ้มหรอกเอนเจโร่ผมเป็นเอนเจโร่ไม่อุ้มเพราะตำรวจเยอะ ตำรวจ23นะฮะตอนนี้มีลุ้นนะสักสองได้นะ ก็จะเอาอ่ะถ้าตั้งใจอีกรอบนึงอ่ะ ตีตั้งแต่มืดจนเช้าอ่ะ ไอ้นี่ก็พยายามเอาคนออกให้ <laughs> ทุกบริการทุกระดับประทับใจ พูดแล้วว่าไม่อุ้มเหรอ เขาซ้อมก็ซ้อมอยู่ใช่ปะ
โอ้ย
ดีแย่งพี่อุ้มไปดิ โอ้ F9 มีปัญหาเขียนที่ใครเขียนขึ้นทวิตดิ F9 มีปัญหาครับ
เฮ้ยเอา F9 มีปัญหาเขาบอก VS ยังไงนี่
มีปัญหาอะไรวะ
ไม่รู้ว่า F9 มีปัญหา
อุ้มไม่ได้ปะ
อุ้มไม่ได้
ไปโค้ชไปดิไปดูงานดิมีอะไรเนี่ย